วันนี้ผมรู้สึกอารมณ์ดีดี ดันใหม่ที่มาในวันนี้ ของหาง่ายมาก เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและไปดูกันเลย ซึ่งดันนี้ครับผมอยู่ในเกาะเดลฟามิงโกเป็นดันของคิรัวแล้ว โอ้ย God เอาเลยนะครับผม ซึ่งบอสคิรัวมีเลือดอยู่ที่ 100 ไม่ 155,000 ล้าน แต่เราก็ชิลไปแหละนะ แค่กดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่ขนาดใช้แค่มโหรากานะเนี่ย สมแล้วที่มันแข็งแกร่งในที่สุดในตอนนี้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ และนี่ครับผม โอ้ย ก่อนเลือดอยู่ที่ 160,000 ล้านนะผม โอกาสที่จะ drop Energy drop score แล้วก็ drop limitation ก็ limitation score แล้วเนาะ แล้วก็ energy ของมัน แล้วปัญหาคือ energy ของคิรัวก็มีสิทธิ์ drop ในตัวของมันด้วย และ drop สูงกว่าตัวของคิรัวเองซะอีก เยี่ยมไปเลยครับผม เอาละตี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 แล้วก็ตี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 ไป ปึ๊บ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 ซึ่งตอนนั้นเราใช้เวลาทั้งหมดรู้สึกดีดีเพราะอะไร กูใช้เวลาแค่3 ชั่วโมง นี่เห็นไหมได้ limitation อีกแล้ว <laughs> กูใช้เวลาแค่3 ชั่วโมงเท่านั้นในการได้ของทั้งหมดทั้งคิรัวและโอ้ยก่อนนะ ถือว่าเป็นอะไรที่happy มากสำหรับดันนี้ที่แม่งได้ของเร็วๆ เอาละรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง เอาละนะครับผม ต่อมามาดูที่คิรัวก่อนดีกว่าแล้วคิรัวครับผมใช้ของนิดเดียวครับผม แต่ไม่นิดเดียวสำหรับผู้เล่นใหม่อะนะ เวล 2,000 นะผม 150,000 gem 200 ล้าน gold 1 God Speed Scroll ที่มีสิทธิ์ drop ทั้งตัวคิรัวแล้วก็ตัวก่อน 1คิรัว Energy ที่มีสิทธิ์ drop ทั้งคิรัวและไว้ก่อน เยี่ยมไปเลยจริงๆเลย เพื่อได้ God Speed คิรัวสเปคมาครับผม ต่อไปของกอนครับผม โอกาส เดี๋ยวเอาเวลก่อน ใช้เวล 2,500ครับผม 300,000 gem 300 ล้าน gold 1 Limitation Scroll ที่ drop จากกอนอย่างเดียวและ 1 กอน Energy ที่ drop จากกอนอย่างเดียวเหมือนกัน โอ้ยก่อน เอาละมาถึงขั้นรีวิวกันแล้ว ไปหาที่รีวิว เอาละเราจะทดลองโดยตรงนี้แล้วกันเนาะปึ๊บไป เอาเป็นเกียร์4 ticket ลูฟี่มาแล้ว skill God Speed คิรัวครับผมปึ๊บไปทำ damage ประมาณหลัก 10 ล้าน ประมาณ 10 ล้านด้วย ไม่รู้สิมันแต่ว่ามันบวก buff อะที่แน่นอนมันไม่ได้เน้น damage มันไม่ได้เน้น damage เป็นหลัก แต่มันบวก buff ของ God Speed ครับผมจะบวก buff 2.6% damage ทั้งหมดครับผมก็ผลดาบ หรือแม้จะทั้งไอพลังอะไรวะ soul เรียกว่าผลปีศาจแล้วกันเนาะจะบวก damage ทั้งหมดเลยของตัว มันใช่ และคิสเลยอะคิรัวครับผม มีออร่า นี่ สีฟ้าแบบเป็นสายฟ้าด้วย แล้วก็ผมแบบโคตรเท่ ต่อมาครับผมต่อมา มาโอ้ยก่อนกันบ้างโอ้ยก่อน แล้วมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน ใช้ไป ตัวเราก็ตุยเย่ เอาล่ะครับผมเดี๋ยวก่อน เอาจริงไม่ต้องเปิดร่างทั้งหมดก็ได้นะ เปิดแค่ร่างนี้มาเลย เปิดสิ เดี๋ยวค่อยไปเปิดตรงนู้นแล้วกัน น่าจะ damage แรงพออยู่ที่จะแบบ one shot บอสได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ รู้แค่ว่ามันแรงระดับหนึ่ง เอาเกียร์สี่มาอีกรอบ โอ้ยก่อน ยิงยาวปักกระเป๋ายิง ทูบ ตื้อ โอ้มึงดูเอฟเฟกต์มันสิ มันยังยิงยาวจริงๆเลย ซึ่งของ คิรัวเนี่ยมันบวก 2.6% ใช่ไหม damage ทั้งหมด ส่วนของกอน บวก damage 2.73% ของ damage ทั้งหมด ก็ ถามว่าดีกว่าไหม เรื่อง buff อะดีกว่า แต่ถ้าจะให้มาตีอะ cooldown ของกอนในการตีคือนานกว่าแบบเหี้ยๆเลย แต่อาจจะ damage แรงกว่าก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้างฮะ เดี๋ยวคลิปหน้ากูจะมาอธิบายเรื่อง ชุดอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆนานาแล้วกันนะ เพราะว่าเห็นมีคนขอมา เดี๋ยวผมจัดให้เองสิหรอ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันนะผม บ๊ายบาย